สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ N <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ NSG นี่ครับเกม NuclearDay นะครับ วันนี้เราก็จะเอา quest เนี่ยไปส่งนะครับ โดยการเอา quest หนังนะครับ หนัง5อัน แล้วก็เหล็ก 10 แค่นี้ฮะ ตามเลย แล้วก็ไปหาวนเหยียนนะครับ อันที่หนังก็ไปให้ ด่านหน้า เนี่ยมันต้องไปหา สายอะไรสักอย่างที่ แล้วก็ไปเช็คอพาร์ตเมนต์ของอลิสแต่ว่าเราก็ต้องเอา ไอ้นั่นไปด้วยนะ เผื่อไว้เนาะ โอ้ยเราไม่มีเลย กุญแจผี เราต้องทำกุญแจผีสัก 1 2 3 4 อันเลย 1 โอเค อุ๊ย 3 อันพอ เสร็จแล้วก็ 1 2 4 6 8 10 โอเค ไป อันนี้เราก็กลับมา แดงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปที่แอนฮิลก่อน อุ้ย อันดับแรกเนี่ยเราก็ ส่ง quest ครับ ดีใจนะที่ได้พบคุณอีกครั้ง ฉันเอาหนังสัตว์มาให้แล้ว เย็บเสื้อแจ็คเก็ตของคุณได้เลย เอาไป ขอบคุณมากๆเลยนะ หนุ่มน้อย ความเคารพนะเป็นเรื่องแบบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่คุณสัญญากับฉันไว้บางอย่างว่าจะแลกกับ ว่ามีอะไรจะแลกกับหนังสัตว์พวกนี้ จำสัญญาได้ดิ ฉันจำได้ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งนะ คุณนำหนังสัตว์มาให้ฉัน แต่ฉันไม่มีได้สำหรับเย็บ คุณช่วยเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้โห น่าจะมีใครอยู่แถวนี้บ้าง เก็บกับได้นะ ตอนแรกเราตกลงกันแค่หนังสัตว์ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะเอาได้ไหม โอ้ย ไอ้นี่ก็ใจอ่อนเลย ไป เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กมาให้ใครวะ คนนี้ปะ ยังบอกว่าอะไรดี ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวตลอดนี้ นี่ปะ ใคร นี่ปะ ก็ไม่ใช่ ใคร กำลังยุ่งอยู่ นี่ปะ ไม่ใช่ อ๋อ10 High Security โอ้โห ตายละจบ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแถวๆอพาร์ตเมนต์นะฮะ ก็เดินไปด้วยน่าจะเจอกับ วนเหยียนพอดี ดูช้อปปิ้งนะครับเผื่อมีได้กับเข็มขาย ได้กับเข็มไม่มีเลยนะเจ๊ อันนี้เราขายได้ กี่บาทอันนี้60โอ้ สองอันเป็น120โอเคเอามาแล้วก็ขายไปจริงๆนั้นก็มีความสำคัญนะ โอ้โหไม้30 บาท ที่ซื้อคืน120อ่ะ น้ำไม่ต้อง กิ่งไม้สำคัญอยู่นะ โอเค เราไป ท้ายเมืองครับ ตามหาเศษเสี้ยวนะครับของอลิสนะฮะ อะไรวะ นี่ เช็คอลิสอพาร์ตเมนต์ครับไม่รู้หรอกอันไหน แล้วก็ เอาไปตัวเลยนะว่าจะเป็นวิธีการทำครับ นี่เลย ได้ไหมเอ๊ะวะ นี่ เป็นว่าในตู้ทำอาหารรองตู้เย็นไม่ได้ครับแต่ไม่ใช่แบบนี้ ไปต่อ เราใช้ความจะน่าจะเดี๋ยวไปตัวที่เราได้นะสนับมาอันนี้มีอะไรไหมไม่มีครับไปเนี่ย ที่ว่าอะไรจะมีบอกแสงไหมตู้เย็น ไม่ได้ การน้ำชา ไม่ได้ตรงนี้ไม่มีอะไร เคยอัปเดตยัง ทอล์ก คุยกับอลิสนะครับอลิสถามเกี่ยวกับ photo อลิส เราไปเก็บ quest มาจากไหนก็ไม่รู้ เปิดมาอลิสอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ นะ นี่ดูก่อนไม่มีไม่ได้ เวลาไปสามกว่าขึ้นไปไม่ได้ไม่ไปต่อ ตรงนี้ไม่มีอะไร กุญแจสีเขียว ไม่มี หมดไป เข้ามาที่ไม่อะไรสักหน่อยก็ได้ ไม่มีอะไร ไปได้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปเรื่องเราต่อไปกันดีกว่าครับนะ ของเขา So how going ที่ต่อไปอยู่ไหน ที่ต่อไปเป็นที่ที่3นะครับ ซึ่งไกลไกลมากนะครับ เท่าที่ฉันรู้คือหมู่บ้านหมู่บ้านหนาว หมู่บ้านแห่งอะไรนะ มันหนาวแหละ มันเป็นหมู่บ้านที่เล็กที่สุดล้อมรอบด้วยป่าทึบแต่ระวังด้วยนะ หนึ่งในคนของฉัน จะไปกับคุณ มาจากหมู่บ้านนั้นควบคุมอารมณ์เขาหน่อย เขาเป็นคนหล่อมาก โอ้โห ขอโทษด้วยคนอื่นๆออกปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ เข้าใจละ นี่ เราไม่ใส่ ไรที่ บ้า คือจะคือแบบน้ำมันอะไรที่ว่าใส่ นี่ขึ้นมาแล้ว เอ้าสวัสดีนี่แหละอลิส แต่ว่าหน้าเบลอไปหน่อยนะคุณ ในอพาร์ตเมนต์มันไม่มีอะไรเลย หรือคุณจะเอาภาพไปด้วยก็ได้นะ ในอพาร์ตเมนต์ไม่มีอะไรอ่ะกดผิด ตรวจสอบทุกอย่างที่มีแล้วมันก็ไม่อยู่ที่นั่นแน่นอนขอบคุณที่ช่วยหา ฉันคิดว่ามันคงหาไม่เจอแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปลองดูรอบๆบ้านก่อนนะ บางทีอาจจะหล่นหายนะ ไปตอนที่กำลังออกไปก็ได้ โอ้ขอบคุณจริงๆ จริงเหรอ คุณ ทำได้เหรอ ฉันไม่รู้ว่ามันอาจจะถูกเป็นก็ได้ เราออกไปอย่างรีบร้อน เอาละรอหน่อย ฉันจะหาให้เจอ ในคัมภีร์นี้บอกว่าลองหาแถวแถว บ้าน หาแถวบ้าน แถวบ้าน หรือว่ามีแผนที่เกิดใหม่เหรอ มันก็เป็นไปได้หมดนะ ก็เลยเราก็รู้แล้วว่า รันเนี่ย ไม่เอา อันนี้เก็บไว้ สิ่งที่ต้องเอาไปด้วยคือกระสุนปืนนะครับ กระสุนปืน กระสุนสังหาร ไว้ฆ่าหมี แต่เราก็อยากทำปืนไอ้นี่ให้มันได้นะ AK นี่ต้องใช้10เหมือนกัน แต่เราก็ทำไม่ได้ มา แล้วก็กระสุนไป กระสุน8นัด ยา ไม่ต้อง แล้วก็นี่ตัวนี้ เทคมา เรียบร้อย อื่นๆไม่ต้อง แค่นี้พอครับ ไปหมู่บ้านกัน เอ้ย เพื่อความชัวร์ครับต้องเติมให้เต็ม ตัวไม่ต้องเติมอ่ะ เอาดาบหน้าเลยเถอะไป เตะไปก่อน ถ้าเจอหมาป่าสู้ได้ครับแต่ถ้าเจอ คน หมี ก็ ต้องถอนตัวฮะ เป็นไปได้ที่เจอคนนะครับอุ้ย ไอ้นี่มั้งไอ้หน้ารอเนี่ย ใช่ไหม มานอนทำอะไรอยู่นี่นี่ คุณมีอะไรให้ฉันหรือเปล่า ข้างหน้ามีอะไรอีกหรือเปล่า วาย รู้มากนะรู้มากมาก มาปุ๊บก็ตายเลย วาย ได้ของจูตีมา กินเลย โอเคเราเศษไม้มาก่อนครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ วาย ยิงดิ ยิง อืม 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 แต่เราก็ลืมวิธีการยิงไปแล้ว เล็งยิง ดูหัวใจซะด้วยสิเปลี่ยนเรื่องกัน เอ้ย Energy Drink ขอใช้เลย สูดเลยสูดเลย49เอามา ไม่ร้องไม่รู้ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป เอ้า กำลังกดได้2ครั้ง ฮัลโหล คุณ เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า เอออย่าเดินมาดิ อย่าเดินมาอย่าเดินมา ดูแล้วไม่น่าใช่ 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 โอ้ย เดินมาทำไมไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย โอ้ย กระจุย คุณมีอะไรให้ผมหรือเปล่า เม็ดสุดท้ายไปดิ กล่องพยาบาล ใช้เลยครับ กินเลยครับ อาหารอย่าให้เหลือครับบอกเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างนะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้เราควร ดูของก่อน มาเฝ้าหลุมอะไรอยู่โอ้ย ใช่เลย มีอะไรไหมหมดแล้วเหรอ นี่อันนี้แหละ ใช่ดิ เหล็กรัวๆทิ้งไปให้หมดเลยไม้เมย อีก3ที่ เก็บก็ได้ แล้วก็ไม้ไม่เอาครับ3 1 2 3อีกหนึ่งฮะอีกหนึ่ง อีกหนึ่งงั้นเอาเป็น มา High Security เหล็กขั้นสูง แต่ว่า <coughs> มันก็ต้องได้ใช้กันนะ เอา เรียบร้อยแล้ว เรามาดูทีหนึ่ง ยังใช้ไม่ได้ นะ แล้วก็ เอาของเก็บไปก่อน สิ่งที่เขาต้องการก็คือเข็มกับด้ายนะครับ เหล็ก10ชิ้น แต่ว่าเราอยากทำปืนก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปเจอหมีตอนไหน ซึ่งเหล็กขั้นสูงนี่ก็ ใส่วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้พอดี มันก็พอดี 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 โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับปืน AK 74 ของเรา ที่กว่าจะได้มานี่ยากลำบากแสนปน เหลือเกินอันไหน โอ้โห ทำไมปืนมันเยอะจังวะ ดูตี โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ